อดีตรักมักสาวครูบอ เราไปดูน้อง ต้นน้ำกันดีกว่า แต่อาจจะติดลิขสิทธิ์นิดนึง เพลงกำลังสิมาพี่น้องพี่น้องโอ้ย ขน้อยที่ท่านบ่เนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะน้องไบเออร์เจอกันอีกครั้งหนึ่งเราะอย่าง ห้าบาท ห้าบาทอ๋อ ห้าบาท ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอาจจะครึ่งทริปก่อนพี่ซอนหายแล้วนะคะ มาอีกแล้ว ขออนุญาตเด้อหลายคลิปมื้อนี้พี่น้องเลย น้องไหวคู่ครอบคู่คลิปขอบคุณหลายๆสำหรับน้อง ที่ให้ทายเอา
นี่กูจะไม่ได้เดือนละสามหมื่นผมไม่ได้
ขอบคุณพี่นบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านหักน้องมานะนะคะ สู้ๆเขาไว้ จักเพลงอีหยังบ่รู้คือกัน ช่วง บ่แมนช่วงเนี้ยสอทายได้พอหลังจะออกวงแล้ว จักสิได้ทายบ่อาจจะได้ทายอยู่เด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเด้อบอกบอกซอไว้ก็ได้ว่า น้องสิขึ้นจักฉากจักฉากเดี๋ยวซอสิไปทายทางหน้ามาให้เบิ่งเลยเด้อ ช่วงก่อนลำก่อนเตยกับบนาติลิกสิทธิ์ดอกเนาะ ก็เลยบ่รู้คือกัน <laughs> บ่ติดดอกเดี๋ยวสิไปทายทางหน้ามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเมื่อ แมนแมนเดี๋ยวเพราะว่าปีนี้ซ้อมไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะปีนี้
รู้งานเห็นไหมนี่
ฤดูกาลนี้ซ้อมไม่ได้ขึ้นไปเต้นบนเวทีนะคะเดี๋ยวซ้อดูดูแลน้องๆอยู่ข้างหลัง อาจจะเข้าขึ้นไปอยู่ข้างหน้าเพื่อจะจัดการอะไรหลายๆอย่าง <laughs> เราจะไม่บอกดีกว่านะคะเก็บไว้อุบไว้ ได้เห็นแน่นอนกับน้องมานะกับชุดสีทองพร้อมได้ชุดสีฟ้า สีอื่นๆเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะเราเจอกันที่ วันเปิดวงดีกว่า คือจะบอกเจ้าของผู้เดียวนี่แหละครับครับครับอย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> ยังหอยดอกบอกไปแล้วมันบอก ปีนี้ล่ะ อันส่งก่อนเตยไปแล้วแมนบอ
มาเตยแล้ว
ตะก่อน
น่าจะได้เตยเพลงเก่า
บอแมนบอแมนมาเตยเพลงเก่าคือตัวนี้คือส่งไปแล้ว ตะก่อน
สี่ห้า
เพื่อนสั่งให้ส่งหกตัว
บ่ฮอด เพราะว่ามันมีเพลงเก่านำไง
จ้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ เมื่อกี้ติดเพลงศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ร้อยละเท่าไหร่เนี่ย
ฝากติดตามด้วยนะคะช่องมาวา รำเพลิน Official นะคะ
เปิดเปิดหน้าช่องเปิดหน้าช่องเราแสงลงเพราะว่าของฉันบ่มีไฟ เปิดหน้าช่องเธอเอาแสงลงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวครูจะเปิด
นี่นะ
อ่าแสงลงมามันบ่เห็นว่าเอาแสงลงก่อนนะคะ เอาแสงลงเบอร์เออ
เอาจะขึ้นจะเห็น
นี่นะคะ ช่องวาวาลำเพลิน Official มาเห็นเนี่ย เห็นบอกมันแสงบอกครับกันนี่นะคะ ติดตามให้หน่อยนะคะ แม่แม่ของน้องมานะวาวาลำเพลิน Official นะคะครับไปติดตามแล้วกด subscribe ปักกระดาษไว้เลยนะคะ ปักหมุดปัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณซอกุ้งนะคะ
ข่า ปักเออ ปักข่าปักเกลือไว้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องน้องวาวาค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะแม่แม่
สิเห็นอันความเคลื่อนไหวอะไรหลาย ๆ อย่างของน้องมานะที่แบบว่า
แมนค่ะ
ช่องอื่นไม่กล้าทำแต่วาวา
กล้าทำค่ะ
ทำค่ะ
แบบง่ายอยู่มาจากที่นอน
อาจ อาจสิเห็นตอนไอ้ตีนลำไรลำไรอยู่ในห้องนะสามสี่อ้าวมาเบิ่งน้อง มานะว้ายมานะไม่ใช่มานะ หลังจากมานะมาเจอน้อง ต้นน้ำแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยเป็นไงลูกวันนี้เห็น พี่ไปเห็นอยู่กองถ่าย เอ็ม วี ของบอส
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก สู้ๆเอาลูก
มาซ้อมเต้นต่อครับทุกคน
อ่าซ้อมเต้นต่อนะคะน้อง ต้องเข้าใจน้องว่า วันนี้มีถ่าย เอ็ม วี ไปนั่งรอตั้งแต่เช้าอุตส่าห์ว่าตั้งใจมาสินอนตีพุงนะคะ สรุปแล้วก็คือมาตีพุงอยู่ตรงสนามกีฬา เพื่อจะรอถ่าย เอ็ม วี ของบอสโจโยมานินนะคะ
ถ่ายทีก็แป๊บเดียวเนาะ
อันนี้ อืมสามสี่เอาพักแป๊บหนึ่งโอ้ยดีใจจังเลยเขาอ่าเป็นไงมั่งมันเนี่ยไอเหนื่อยเข้าใจว่าเมื่อยเนาะแต่เราต้องสู้บอสู้ๆนะคะ เพื่อแฟนคลับเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่าน
นี่คืออยากนอนมาก ได้งีบไปนิดนึง
อยาก นี่ไปนิดนึงกันยังบอกว่าให้นอนก้อนบ่เสือเห็นบอกเขา
ตรงนั้นอะมันนอนไม่สะดวก
สรุปว่าเราเราเข้าฉากกี่โมง
ห้าโมงเย็น
<laughs> แล้วบอสพามากี่โมงเก้าโมงเช้า
ยังเออบอสโทรตามตั้งแต่เช้า
<laughs> สอกอะเธอแรกว่าสิได้ตัดผาพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ว่างผาแล้วว่างแบบแล้วมื้อนี้เคลียร์คิวเจ้าของแล้วว่าคงสิบ่มีหยังให้น้องไปแทน สรุปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งอยู่ไหน
อ่า
ก็เลยตอบคำว่าครับผมแค่นั้นแหละค่ะ บอกอย่างอื่นไม่ได้โอ้ยน้องยังไม่หายไอนะน้องน้องไม่ค่อยสบายจริงๆนะคะต้องสู้ทั้งแดดลมฝน เพราะว่า
อันนี้ก็อากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนค่ะ
จักสีหอนจักสี
จักสิสู้กับเจ้าของแน่จักสิสู้กับอันคารมคนแน่จักสิสู้กับความคิดของคนหลายๆคนแน่
ปากคือแดงใช่
ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้ออย่ามาด่าหมอกด่ามาเถอะช่วงนี้คือทุกคนต้องการกำลังใจอะไรจ๊ะแล้วแต่ Don't care
กำลังให้เขาตักชุดเพชร
อืมอุ้ยเห็นได้ไหมเนี่ย
เห็นได้เห็น
อ๋อเห็นได้นี่นะคะชุดชุดเก่าใหม่
ชุดใหม่เลย
อ๋อไม่ใช่ชุดไอ้ต้นน้ำใช่ไหมนี่ชุดใหม่นี่ชุดเพชรใช่ไหมไม่ใช่ชุดใหม่นะ
ใหม่
นี่คือชุดเพชรนะคะเป็นถ้าเป็นชุดใหม่จะเป็นเก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้สวยอยู่กับมาหยีแดงแต่ให้บอกตรงๆว่าสีเนี้ยให้พูดตรงๆนะเท่าเท่าที่พี่เคยเคยเท่าที่พี่อยู่ในวงสาวน้อยมา สีแดงกำมะหยี่เนี่ยมีคนที่ทำไว้ที่ว่า perfect ที่สุดรู้ไหมว่าใคร
ใช่ พี่เอกเหรอ
พระเอกวัดศิวดล
อ๋อเออ
ใส่แล้วแบบว่าอืมอันนี้คือบริยองเลยนะครับส้มอีหลีส้มอีหลีคือ ถ้าที่เห็นใส่สีแดงมานะสีแดงกำมะหยี่เลือดนกตัวเนี้ยจะเป็นพระเอกวัดศิวดลที่ใส่แล้วแบบ ออร่าจับขึ้นทุกอย่าง
อันนี้หนูเลือกแบบเองเลือกสีเองเพราะมักมักสีแดงแห้ง
สีแดงแห้ง
แล้วก็อยากตัดแขนยาวอยากตัดมาก
ตัดมาก แขนยาวอุปสรรคนิดนึงนะคะต้องกราบขออภัยพี่น้องไว้เด้อว่าแขนยาวหน้าฮ้อนฮ้อนฮ้อนหน้าหนาวอุ่นๆจ้ะ
นี่ก็ตัดไว้เผื่อใส่หน้าหนาว ข้อหนึ่งขี้เกียจพอกผิวด้วย
เอาไม่ใช่เราไม่ได้ว่าขี้เกียจพอกผิวคือบางอย่างนะบางงานเรามาอาจจะไม่มีน้ำให้อาบก็เลยไม่อยากจะพอกเท่าไหร่อันนี้ต้องกราบขออภัยพ่อพี่น้องเด้อ
แต่ว่า ใส่สีแดงแล้วมันมันขาวก็เลยอยากใส่
มันขาว
อีดี
ขาวจริงชอบชอบจริงแต่ว่าสีแดงถ้าที่รู้อะอยากจะรู้ว่าใครจะสามารถออร่าจับเยอะกว่าพระเอกวัดศิวดลอันนี้บ่ได้พาดพิงเด้อพี่น้องเด้ออย่า
ปีหน้าว่าสีอันตัดไอ้ ตัดแขนยาวแต่ว่าตรงแขนเป็นตะข่ายไหมแบบพี่ฮอดดี้อ่ะ ชอบ
แต่ว่าบอกเลยว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับพี่วัดศิวดลนะคะนี่แค่แค่พูดให้ฟัง งดดราม่านะคะแค่อยากรู้ว่าเออน้องเขาเป็นคนขาวอยากใส่
ไม่อยาก
น้องมักสีแดง
ชอบชอบ
นี่นะคะแต่ว่าซ้อคือเท่าเท่าที่เจอมาเอาตรงๆคือซ้ออยู่มาเนี่ยแปดปีเท่าที่เจอมาค่ะนี่ไอ้วัดคนเดียวที่ว่าใส่สีแดงแล้วบ่ตาย บนเวทีใส่สีแดงแล้วไม่จม คือพี่วัดศิวดลปีนั้นเป็นผาแดงนางไอ่พร้อมกับสีทอง นะปีนั้นสีทองแกฉ่ำมากแดงก็ฉ่ำมากค่ะ
สีทองก็อยากตัดแต่กลัวตายตายสี
ใช่ ตายสี <laughs> ความหมายคือตายสี
ไม่ตายยังได้ตายสี
ตายสี โอเคนะคะวันนี้ก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องต้นน้ำแน่
อาจจะ อาจจะดูเหนื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆเพราะเหนื่อยจริงๆ
บ่ต้องอ่านแบบเหนื่อยจริงเพราะว่าน้องตั้งแต่เช้าแล้วนะคะถ่าย
แม่เหนื่อย
เอ็ม วี ของบอสเสร็จมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราได้โอกาสโอกาสเอาว่าโอกาสที่บอสหยิบยื่นให้เรานะฮะโอเค
ก็ต้องรับไว้เนาะ
ต้องรับไว้ค่ะเหมือน
เป็นโอกาสที่ดีเลย
ก็เหมือนซ้อนไงคะ <laughs> ซ้อนมีงานเต็มหัวค่ะแต่บอสโทรมาปุ๊บนายก็คือเจ้านายนะคะต้องรีบวิ่งก่อน <laughs> อ่ะคลิปนี้สำนี้แหละเนาะพี่น้องพอเบิ่งเป็นน้ำ น้ำซุปอย่าว่าน้ำจิ้มเถอะมันหลายแล้วล่ะแปดเก้านาทีคือน้ำซุปแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อกุ้งนภพล Official ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านเท่ากับข้าวหนึ่งเม็ดของซ้อกุ้ง งดดราม่านะคะดราม่าด่ากลับไม่โกงค่ะสวัสดีค่ะ